คือคอนเทนต์เนี่ยจะไม่ใช่บริษัทเป็นคนสร้างฝ่ายเดียวอีกต่อไปละนะคะ
อืม
user เนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนคือเราจะเข้าก้าวเข้าไปสู่ยุคของการแสดงความคิดเห็น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะขายอะไรให้กับลูกค้าเนี่ยนะคะคุณก็เหมือนกับว่าจะต้องคือความเห็นของคุณเนี่ยต้องเป็นความเห็นที่ลูกค้าจะต้องชอบอะเขาถึงจะ buy เขาถึงจะซื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องอัปเดตตัวเองให้มากนะคะแล้วก็ฝึกฝนในในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นตรงนี้
อืม อืม ครับ
ด้วยแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของลูกค้าด้วยนะคะในขณะ
อืม
อืม
เดียวกัน
ค่ะ
ถัดมาเป็นเรื่องของเว็บไซต์นะเป็นเรื่องของเว็บไซต์ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มสร้างเว็บไซต์นะคะหรือว่าจะเป็นการ redesign นะคะเว็บเก่าของคุณเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณควรจะต้องคำนึงถึงให้มากๆก็คือถึงแม้ว่าออฟฟิศคุณเนี่ยบางคนนะณปัจจุบันเนี่ยบางที่มี สามจี ใช้มีอะไรใช้เน็ตก็จะเร็วใช่ไหม
อืม
ครับ
คะเราก็จะไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่าเวลาที่คนโหลดเว็บแล้วโหลดช้าเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดขนาดไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่คุณ
อืมใช่
test เนี่ยคุณคุณต้องนึกถึงคนอื่นด้วยที่ที่ speed ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเท่าเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะโหลดแฟลชโหลดวิดีโอโหลดเอ่อพวกกราฟิกอะไรใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องให้ให้คนเนี่ยยินยอมคือไม่ใช่อยู่ดีเปิดขึ้นมาก็แบบเป็นเล่นวิดีโอเล่นเว็บเล่นกราฟิกอะไรที่มัน
อืม อืมๆเปิดเพลงต ตกใจ
เออแบบ
ตกเก้าอี้ไปเลยนะครับ
<laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ต้องให้คือถ้าเกิดอย่างอย่างวิดีโอเนี่ยคุณไม่ควรจะเล่น
อืม ๆ
auto ควรจะให้คนมาคลิก play ก่อนแล้วค่อยเล่นหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็เป็นแบบกฎกติกามารยาทที่ที่ที่ส่วนใหญ่เขาก็จะยึดถือปฏิบัติกันใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็อ่าอันนี้เป็นเรื่องของของเว็บไซต์นะคะ
ครับ
speed เนี่ยยังเป็นเรื่องที่เรายังต้องคำนึงถึงอยู่อย่างที่บอกนะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีมีความเร็วมี Facility มีอะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะถัดมาเรื่องของการทำ
ครับ
พี อาร์ นะคะเรื่องของการทำ พี อาร์ เขาบอกว่ายุคของการทำเอ่อ พี อาร์ หรือว่าการทำแคมเปญ Marketing ที่ที่ธรรมดาแค่แบบแนะนำสินค้าให้คนรู้จักเนี่ยมันได้ผ่านไปละนะได้ผ่านไปละณตอนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ connect หรือว่ามีโอกาสที่จะเข้าถึงนะคะกลุ่มที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงๆซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ย การที่เราจะลงไปสัมผัสกับลูกค้าหรือลงไปสัมผัสกับความเห็นของลูกค้ารายบุคคลเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้งบประมาณใช้ความพยายามมหาศาลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยคุณทำได้ง่ายๆเลยนะคะด้วยการใช้โซเชียลมีเดียใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมๆ
อืม
ก็ควรที่จะต้องนำตรงนี้เนี่ยเข้ามาใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำ marketing นะคะ
คือถ้าพี อาร์ เราจัด จัดกลุ่มว่าอะไรคือ พี อาร์ ด้วยการที่ว่าไม่ต้องใช้เงินเนี่ย Social Media เนี่ยช่วยเพิ่มช่องทางเป็นเครื่องมือเยอะเลย
ค่ะ ใช่ มากนะคะแล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนได้ค่อนข้างตรง
ครับ
เอ่อที่ตรงตรงมากๆเลยทีเดียวนะคะถัดมาเนี่ยเอ่อก็ยังคงเป็นเรื่องของ Marketing นะคะเขาบอกว่าการที่คุณจะเอ่อมีแคมเปญทำ Marketing แคมเปญอะไรออกมาเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าต้องวัด อาร์ โอ ไอ ด้วยนะคะก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ อาร์ โอไอ
ค่ะ
เนี่ยคือ Return on Investment นะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณจะต้องวัดด้วยว่า Marketing Campaign อันนั้นของคุณเนี่ยมีผลตอบแทนกลับมาในเชิงของของความคุ้มทุนเนี่ยในในเรื่องของการลงทุนเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไรเพื่อที่ถ้าสมมุติว่าแคมเปญแรกคุณออกไปแล้ว
อืม อืม
อาร์ โอ ไอ เอ่อมีผลตอบรับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะแคมเปญที่สองเนี่ยมันควรจะดีขึ้นควรจะดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะก็อย่าลืมวัดผลตรงนี้ด้วยนะคะถัดมาเรื่องของการทำ email marketing นะคะ email marketing เนี่ยควรจะไปลิงก์กับโซเชียลมีเดียนะเมื่อก่อนนี้
ครับ อืม
email marketing ก็คือเป็นอีเมลแค่ส่งอีเมลออกไปแนะนำสินค้าหรือว่ามี newsletter ใช่ไหมคะปัจจุบันนี้เนี่ยคุณควรจะอ่ะให้คนเข้ามาอย่างสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยใช้ Twitter ด้วยนะบางกลุ่มใช้ Twitter แล้วก็ทวีตออกไปว่าโอเคหัวข้อของเราเป็นยังไงใช่ไหมคะให้คนเข้ามาแล้วก็ให้คนที่มาจากช่องทางที่เป็นโซเชียลเนี่ยเข้ามา
ครับ
sign up หรือว่ามาลงชื่อรับอีเมลของเรานะคะก็ให้เอาสอง
ค่ะ
สอง สองส่วนนี้มาลิงก์กันอ่า
ผสมกันอืม
ถัดมาคือข้อหัวข้อสุดท้ายนะคะหัวข้อที่สิบเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อ เอช อาร์ Human Resource นะคะเขาบอกว่าให้เช็คคือในเรื่องของกฎหมายเอ่อในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเท่าไหร่นะแต่ว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอ่อกฎหมายเรื่องของ
ค่ะ
small small medium business เรื่องของ unemployment เรื่องของอะไรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคุ้มครองแล้วเขาจะเปลี่ยนเยอะปีต่อปีเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่เอ่อเอ่อบริษัทจะต้องจ่ายกับคนที่ถูกเลิกจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะของเราเนี่ยก็คือเราก็ควรจะต้องอัปเดตทุกปีเนี่ยจะมีกฎหมายใหม่ที่ที่เปลี่ยนในเรื่องของ
อืม อืม
ของเอ่อลูกจ้างนายจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะที่ต้องอัปเดต
โอ้ถ้าทำผิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆพวกนี้เหมือนไต่น้ำตื้น
ใช่
อืมก็ต้องศึกษาให้ดี
นะคะ ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็อันนี้เป็นหัวข้อ สิบ ไอเดียที่นำมาฝากต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ ก็โดยภาพรวมเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการทันโลกทันสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปในโลกนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
สิบอย่างของปีที่แล้วอาจจะไม่ใช่ สิบ อย่างของปีนี้
ใช่
SME ก็ต้องปรับตัวไปนะครับ
ค่ะนะคะ
ครับ ก็แอบเห็นบอกว่าเห็นในบทความที่คุณ nareemal นำมานำเสนอ บอกว่าปีนี้เป็นปีของธุรกิจขนาดเล็ก
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะที่จะจะมีโอกาสทำอะไรได้มากขึ้นเยอะเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็คือ
ครับ
คือ เอ่อ ธุรกิจขนาดใหญ่ก็อาจจะออกตัวได้ช้า
อืม ครับเราคล่องตัวกว่าก็เร่งๆทำนะครับ
นะคะ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณ nareemal ที่มาให้ความรู้คุณ sresuda จะสรุปเลยไหม
ไม่สรุป <laughs> ดิฉันอ่าน Twitter คุณพีรพลอยู่ เขาโพสต์ใครที่เคยสงสัยว่าเราถ่ายทอดภาพยังไง เดี๋ยวไปดูภาพใน Twitter คุณพีรพล
ครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณคุณ nareemal เราสามคนต้องลาไปก่อน พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ